สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
สวัสดีครัับ
บ
แนะนำตัวทีละคนหน่อยค่ะ
สวัสดีครับผมอิคคิวจาก TIA51 ครับ
สวัสดีครับผมพัตโตครับจาก TIA51 ครับ
สวัสดีครับผมต้นกล้าครับจาก TIA51 ครับ
สวัสดีครับเปาครับจาก TIA51 ครับ
เรียกว่าอันนี้เป็นครั้งแรกของทุกคนหรือเปล่าที่มางานนี้
ใช่
ใช่ครับ
เป็นไงคะตื่นเต้นไหม
ตื่นเต้นมากครับเจอพี่ๆทุกคนนี่หล่อมากครับผมสวยมาก
แล้วเป็นไงแบบมีใครนอนไม่หลับไหมเมื่อคืนนี้
โอ้เห็นเมื่อวานต้นกล้าทักมาบอกว่าอะไร
มันก็ตื่นเต้นไงงานแรกในชีวิตก็ตื่นเต้น ก็เตรียมตัวหลาย ๆ อย่างครับใช่ก็ต้องถามผู้รู้
ฮะ
คนนี้เขาออกงานบ่อย
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
เรียกได้ว่าสามคนก็คือแบบเป็น gen ใหม่ของบ้าน TIA51
ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างคะกับการได้มาอยู่ TIA51
สนุกครับมีพี่ๆพาทำอะไรหลายอย่างเลยครับพี่เปาพี่เปานี่ครับอย่างพี่เปานะครับอยู่มาค่อนข้างนานนะครับก็แนะนำมีประสบการณ์ให้ผม อย่างล้นเหลือครับผม
เป็นไงบ้างตัวเป็นไง
ก็รู้สึกว่าพี่ๆทุกคนเนี่ยใจดีมากเลยครับก็ทั้งทีมงานแล้วก็ทั้งศิลปินอย่างเช่นพี่เปาครับแล้วก็พี่ต้นกล้าก็รู้สึกว่า
อ่า
ใจดีกับผมทุกคนเลยครับก็อยู่ค่ายนี้ก็มีความสุขมาก
ต้นกล้าเป็นไงบ้างคะ
ถ้าสมมติเรียงตามเข้ามาก็เด็กสุดนะเนี่ยเข้าหลังสุดก็ต้องฝากนี่พี่คิวพี่พัตโตพี่เปาคอยแนะนำใช่ครับ
ครับผม
เปาเป็นยังไงพอแบบเรามีแบบ gen สองมาแก๊งเราแก๊ง gen หนึ่งรับน้องยังไงบ้าง
ก็วันแรกก็เรียบร้อยเลยครับวันที่เต้นมาร้องเพลงนี่คือผมจัดให้เลยหนักๆคือก็จะบอกว่าเจนสองเข้ามาก็วุ่นวายขึ้นแต่เป็นวุ่นวายที่ดี
อืม
อ่า
น่ารักครับน้องๆน่ารักครับพี่ๆก็น่ารัก
เรียกได้ว่าตอนนี้ก็คือแบบว่ามันก็เหมือนแบบมีกิจกรรมเวิร์กช็อปให้แบบละลายพฤติกรรมกัน
ครับ
ใช่ครับ
เป็นยังไงบ้างพอแบบเข้ามาเจอแบบพี่ๆมีความประทับใจใครบ้างที่ไม่ใช่พี่เปา
อ้าว งั้นไม่มีแล้วล่ะ
เอาจริงๆก็ประทับใจหลายคนครับแต่ว่าพี่เปานี้ที่สุดนะ
เป็นตัวอย่างให้เราได้เลยเหรอ
เป็นตัวอย่างที่ดีครับพี่เปาเอาเรื่องฮะ
เอาเรื่องครับ
เออ
ก็แต่ละคนก็มีความดีแตกต่างกันไปครับแบบดูแลอาจจะคนละด้านกันบางคนก็ด้านแบบใจดีดูแล take care น้องครับบางคนก็แบบ take care แต่ว่าเป็นแบบอาจจะเป็น take care แบบห่างๆครับเพราะว่าผมไม่ได้สนิทกับทุกคน
ต้นกล้าเป็นไงมาหลังสุด
มาหลังสุด ทุกคนน่ารักหมดเลยครับทุกคนต้อนรับอย่างดีมาก ใช่แต่ว่า โดยเฉพาะดีกว่าใช่ว่าโดยเฉพาะพี่ภพ น่ารักมากใช่เป็นคนที่แบบเป็นคนแรกที่เข้ามาคุยกับกาด้วย ใช่ครับ
จริงๆเราก็แบบเหมือนเปิดมาแล้วเนอะว่าแบบเดี๋ยวเทียจะมีโปรเจกต์อะไรอย่างเงี้ยแต่ทุกคนก็มีแบบส่วนร่วมไปอยู่ในโปรเจกต์นี้เป็นไงมันตื่นเต้นไหมกับการแบบได้ แบบกำลังจะมีโปรเจกต์เริ่มแล้วเทีย แบบปีนี้เป็นการร้องไงอ่ะพี่เปาเริ่มก่อนเลย
ครับก็ปีนี้นะครับเทียก็จะปล่อยซีรีส์เป็นเลิฟยกกำลังสามหลักสูตรรักภาคบังคับครับ อ่ะ
อ่ะเรียกได้ว่าเหมือนแบบมีเป็นถ่ายโปสเตอร์มีอะไรกันมาแล้วใช่ไหม
ใช่
ใช่ครับ
เออเป็นยังไงบ้างตื่นเต้นไหมพอแบบพอ อ่ะน้องใหม่ก่อนเป็นยังไงแบบประสบการณ์ครั้งแรกของการไปออกกองมันเหมือนที่เราคิดไว้ไหม
ก็เป็นโปรเจกต์แรกของพวกผมสองคนนะครับ ก็อิคคิวกับพัตโตะโปรเจกต์แรกของพวกผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นครับ ตื่นเต้นสนุกเหนื่อยมีทุกความรู้สึกอะครับ ก็ครบรสเลยทีเดียวกับกองครั้งแรก
ก็มันเหนื่อยครับแต่จริงๆมันเหนื่อยครับแต่ว่าแบบพอแบบมีแบบ ความตื่นเต้นเข้ามาความเหนื่อยมันก็แบบไม่ค่อยเหนื่อยเท่าไหร่แล้วก็แบบรู้สึกว่าตื่นเต้นมากกับการได้เล่นหนังครั้งนี้ครับ
เปาเป็นไงบรรยากาศของการถ่ายทำกองกลับมาอีกครั้ง
โอ้โหก็กลับมาครั้งนี้ก็ได้เจอน้องๆแล้วก็พี่ๆคนใหม่ๆก็รู้สึกอีกแบบนึงครับมันจะต่างจาก Love Sick ก็ Love Sick ใช้คนเยอะใช่ไหมครับอันนี้ก็คนจะน้อยลงมาแล้วก็ ในกองก็ตื่นเต้นมากครับแล้วก็พบกับอะไรใหม่ๆ
ยังมีความวุ่นวายอยู่เหมือนเดิมไหมในเดียไปวัน
วุ่นวายเหมือนเดิม ยังวุ่นวายเหมือนเดิมครับแต่ว่าดีครับสนุกครับ
เออเรียกได้ว่าแบบปีนี้เราน่าจะแบบได้เห็นอะไรแล้วในแบบช่วงท้ายปีเนอะ
ครับผม
ใช่
อ่างั้นให้แต่ละคนฝาก แฟนๆให้คอยเป็นกำลังใจให้สำหรับเราในโปรเจกต์ที่กำลังจะมีอ่ะเริ่มต้นจากตรงนี้ค่ะ
ก็ฝากพี่ๆแฟนคลับทุกคนติดตามพวกผมด้วยนะครับคอยให้กำลังใจพวกผมผ่านทาง Tia51 Official ทุกช่องทางครับผม
อ่ะอ้อนมัมมี่หน่อยสิอยากมีมัมมี่ไหมลูกต้องอ้อนหน่อยสิอ้อนหน่อย
เขามีคอนเซ็ปต์ครับพี่
อ้าวอะไรคอนเซ็ปต์คอนเซ็ปต์อะไรเอามาเร็ว
คอนเซ็ปต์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 
ขายหน่อยขายหน่อย
คุณยายครับคุณยาย
เออไหนคุณยายคุณยายยังไง เอาเร็ว
คุณยายครับ
เอาเร็วอ้อนอ้อนเร็วเดี๋ยวจะได้แบบมี
คุณยายครับมาดูผลงานของผมเยอะๆนะครับ
เออ
<laughs>
เอาเร็วต้นกล้าหน่อยจ้ะที
ก็ฝากติดตามพวกเราด้วยครับพวกเราเต็มที่มากแบบไม่ใช่แค่เราทุกคนก็แบบพวกพี่กิตพี่ภพทีมงานทุกคนก็เต็มที่กับโปรเจกต์นี้มากๆครับก็ฝากติดตามด้วย
อ่ะพี่เปาล่ะพี่ใหญ่สุดละ
ครับ ก็ฝากติดตามครับปีนี้แล้วก็ในปีหน้าจะมีอะไรปล่อยออกมาจาก Official ก็ฝากให้ทุกคนติดตามด้วยครับตั้งใจทำกันมากๆครับ
โอเคค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับครับครับ